ซากาเลียร่างใหม่เก่งไหมเห็นถามกันเข้ามาเยอะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball เติมถูกเติมไวแบบ high speed เติมได้ 24 ชั่วโมง ใช้บริการได้ทั้ง iOS และ Android มีซื้อขาย ID eFootball ด้วย ครบเครื่องสุดในไทยแล้วจริงๆ และยังมีสินค้าบริการเกมอื่นๆอีกด้วย เช่น PUBG RoV Free Fire สนใจติดต่อไปที่เพจเจนันเกมมิ่งได้เลย เพจแท้ผู้ติดตาม 200,000 ลิงก์เพจเจนันเกมมิ่งอยู่ใต้คลิปแล้วเด้อ ซากาเลียร่างนี้มาในสไตล์ anchorman ครับ โดยการอัพผมอัพเป็น auto ตำแหน่งถนัดของเขาเลยก็คือ DMF ครับกองกลางตัวรับ ส่วน Overall ของเขาดันได้ถึง 100 เลยนะครับ ค่าพลังนี่ดูดีเลยฮะ เลี้ยงบอลครองบอลนี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ในตำแหน่ง DMF นะครับ 82 80 82 นะครับ การจ่ายบอลก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะผม บอลสั้น 83 บอลยาว 83 ครับ จุดเด่นของซากาเลียเลยก็คือค่าพลังการเล่นเกมรับนะครับผม ความไวในการตอบสนองต่อการเล่นเกมรับ 92 ครับ การลงมาช่วยเกมรับ 94 การเข้าปะทะ 94 ครับ ความดุดันได้มาถึง 99 เลยครับ โดยถ้า combo กับ speed ของเขานี่ถือว่าไล่กวาดไล่เก็บมันๆเลยครับ speed ต้นได้มา 79 speed ปลาย 88 แถมยังมีสกิลพิเศษ Fortress ป้อมปราการติดตัวมาให้ด้วยครับ สกิลนี้นะครับจะทำงานในครึ่งหลังเป็นต้นไปครับ โดยจะช่วยให้นักเตะในทีมเล่นเกมรับได้ดีขึ้นนะครับ เงื่อนไขก็คือทีมเราต้องนำอยู่เท่านั้นครับผม โดยผมมองว่าซากาเลียร่างนี้เหมาะกับการลงมาในครึ่งเวลาหลังครับ ลงมาปิดเกมในตอนที่ทีมเรามีสกอร์นำอยู่นะครับ แล้วก็เลือกปรับแท็กติกให้เขานิดหน่อยครับ ให้เขายืนปักหลักเล่นเกมรับไปเลยครับผม ซึ่งพอเขาลงมาในสถานการณ์แบบนี้นะครับ จะช่วยให้ทีมของเราเล่นเกมรับได้ดีขึ้นนะครับผม เพราะว่าเขามีสกิล Fortress ครับ ส่วนการจ่ายบอลรับส่งบอลครับ การหาพื้นที่ในการช่วยเพื่อนรับบอลก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้เลยนะครับผม มาดูจังหวะนี้ครับจ่ายออกซ้ายให้เควินเดอะบอยสวยๆครับ เดี๋ยวดูจังหวะช่วยเจอราร์ดรับบอลครับ เจอราร์ดไหลมาแล้วยังทันครับซากาเลียลูกนี้ ด้วยสไตล์ของเขาเป็น anchorman นะครับรอปักหลักเล่นเกมรับอยู่หน้ากองหลังครับ แล้วก็ช่วยรับบอลถ่ายเทบอลได้ด้วยครับผม มาดูสกิลของเขาบ้างครับซากาเลียก็ถือว่าได้มาครบๆเลยครับ โดยมี heading ครับ ยิง rising shot ครับ ยิงไกลครับ long range shooting ยิงจังหวะเดียวจ่ายจังหวะเดียวครับ man marking สกิลดักบอลอย่าง intercept ครับ blocker รวมไปถึงสกิล fortress สกิลพิเศษด้วยนะครับ มี fighting spirit ก็มาครับผม ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อนนะครับ จากที่ลองเล่นมา ซากาเลียเป็นนักเตะที่จ่ายบอลออกจากเท้าได้ค่อนข้างช้านะครับทำให้เวลาฝั่งตรงข้ามเข้ามาบีบเร็วๆบางจังหวะนี่เสียบอลได้ง่ายๆเลยครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาเป็นนักเตะที่เก็บบอลไว้กับตัวไว้ได้ไม่นานครับด้วยสรีระส่วนสูงของเขาที่สูงมากๆครับทำให้ความคล่องตัวของเขาไม่ค่อยมีนะครับผมเวลาพลิกบอลออกบอลจากโซนอันตรายก็ทำได้ไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าจุดเด่นของเขาเลยก็คือการอ่านเกมครับการดักบอลแบบนี้แหละครับ โอ้โห ดักได้อยู่หมัดเลยครับผม แล้วมาดูจังหวะดวล1ต่อ1กับเจ้าเทนอเล็กซานเดอร์นะครับ ดูครับ นี่ครับ โอ้โห ไปไม่ได้เลยครับเทนอาโน นี่ครับจ่ายมาก็ติดอยู่ดีครับซากาเลียเอาอยู่ครับจังหวะนี้ อีกหนึ่งจังหวะครับนี่ครับโอ้โหอ่านเกมตัดหน้าเวลิชไนเดอร์รับบอลไว้ได้ครับ ดักสวยๆดักแม่นๆต้องเขาคนนี้เลยครับเดนิสซากาเลียครับผมโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ดีเลยนะครับอ่านเกมดีดักบอลแม่นครับมีความเร็วโดยคะแนนเต็ม10ผมให้ซากาเลียเลยครับ8คะแนนครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยใครที่มีคำถามก็ลองคอมเมนต์ถามกันไว้ด้านล่างได้เลยครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากหัวใจไลค์ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ